สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับหูฟัง iSuper Air ทู นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังราคาประหยัดเพียงแค่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ มาดูกันว่าหูฟังตัวนี้จะมีคุณสมบัติอย่างไรครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาแกะกล่องกับหูฟัง iSuper Evo Buds Air สอง กันนะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับก็เป็นแบบนี่ครับ ให้ดูด้านด้านข้างเลยนะครับ เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม Driver ขนาด สิบสาม มิลนะครับ มีไมโครโฟนคู่ เกมโบดมีนะครับ ใช้งานได้ ยี่สิบแปด ชั่วโมง กันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ แล้วก็น้ำหนักเบามากครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีแอปพลิเคชันโหลด ก็คือโหลดจากทางด้านหลังได้เลยนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเปิดนะครับ ในกล่องตัวนี้ก็จะมี Quick Guide แบบง่ายๆนะครับ ไม่มีความซับซ้อน แล้วก็มีคู่มือแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ข้างในนะครับ ก็จะเป็นตัวหูฟัง ซึ่งหูฟังนะครับ ก็จะถูกห่อไว้แบบนี้อย่างดีนะฮะ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องมีปัญหาอะไรในเรื่องของการแกะมากมายนักนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอเราแกะมานะครับ หูฟังจะเป็นแบบแมชนะครับ หรือว่าผิวด้านนั่นเองครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเรื่องของดีไซน์กันนะครับ เนื่องจากว่าหูฟังตัวนี้ไม่ใช่ in-ear นะครับ ข้างในกล่องตัวนี้ก็เลยจะไม่ได้มีจุกหูฟังอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บสาย ยู เอส บี มาดูกันนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่สาย ยู เอส บี Type C นะครับ โอ้โห มีการระบุชื่ออย่างชัดเจน พอเราแกะมานะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็น Type C สีแดงนะครับ to Type A นี่ครับ กำลังก็น่าจะไม่มากครับ เพราะว่าหูฟังไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟแรง แต่นี่ก็คือภายในกล่องของตัว iSuper Evo และนี่แหละครับคือในกล่องหูฟังของ iSuper Evo Buds Air ทู รูปร่างหน้าตานะครับ ก็ของตัว iSuper Evo Buds Air ทู นะครับ ก็จะมีขนาดที่เรียกว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะมีแค่สีขาวและสีดำให้เลือกนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือมันมีชาร์จไฟ Type C ด้านล่างเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญครับ เมื่อเปิดมานะครับ ด้านบนก็จะพบกับตัวของหูฟังซึ่งเป็นแบบ earbud นะครับ earbud ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นนะครับ ในเรื่องของตัว อ่า driver ที่มีขนาด สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้นะครับ แบบรอบตัวเลยทำให้สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้นะครับ ไมโครโฟน สาม จุดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของ game mode นะครับมาให้ในตัวนี้นะครับ สามารถที่จะลดความหน่วงได้ถึง หกสิบแปด millisec ได้ทีเดียวครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าจะต้องเปิดในแอปชื่อว่า iSuper Play เหมือนเดิมนั่นเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับแอปพลิเคชันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ status นะครับนี่เราสามารถที่จะดูได้นะว่าเราต่อเชื่อมอะไรไว้นะครับ แล้วก็ มีนี่ครับ sound ก็คือมีตัวของ sound หลาย ๆ ตัวนะครับ เราสามารถ custom ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือก Channel ซ้ายขวานะครับ ว่าจะเอาฝั่งไหนดีกว่ากัน แล้วก็สามารถตั้งค่าปุ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปุ่มด้วย แล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลานะครับ disconnect เมื่อไหร่นะครับ มี game mode นะครับ แล้วก็มี sleeping เปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็ delete เรื่องของการต่อเชื่อมไว้ว่ามีประวัติอะไรต่อเชื่อมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ discover ข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีการตั้งค่า quick connection ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของการฟังกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองฟังกันนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ สีขาวนะครับ วิธีการใส่ก็จะเป็นแบบ earbud ธรรมดาใส่ปุ๊บ มันก็สามารถที่จะเข้าได้เลย แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีระบบ เอ เอ็น ซี นะครับ เพราะว่าตามราคามันถูกมากๆ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ พอฟังในห้องเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรดอก แต่พอออกข้างนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันจะเบาไปนิดนึงนะครับ อย่างไรก็ตามครับก็สามารถที่จะปรับ volume เพิ่มขึ้นได้ ไมโครโฟนจะดีอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมได้เลยครับ
อันนี้ครับเป็นการทดลองหูฟังของไมโครโฟนที่มีชื่อว่า iSuper Air สอง นะครับ ก็กับสภาพแวดล้อมที่ตอนนี้คืออยู่ที่ร้านอาหารกลางห้างนะครับ เสียงมาก็จะอยู่ประมาณแบบนี้เลยครับจากที่สังเกตของเกมนั้นเกมนั้นไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีจุดดีอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกมแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเราจะมีเสียงรอบข้างเข้ามาประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองดูสักแป๊บนึงว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ จากที่เห็นก็คือเกมนั้นนะมีเสียงเข้ามาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าคุยนั้นเสียงข้างนอกก็จะดีลงไปครับ
เพราะเป็นหูฟังรุ่นถูกนะครับ ราคาก็เลยจะเรียกว่าดีนะครับทำให้ตัวนี้จะใช้งานได้ยาวนานสุดๆนะครับ อยู่ที่ตัวกล่อง ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนั้นอยู่ได้ประมาณช่วง ห้า ชั่วโมง กับราคาในช่วง ห้าร้อย เนี่ย ผมถือว่าดีนะครับ ใช้งานได้ยาวนานดี แล้วก็ที่สำคัญครับ การใช้ไฟก็ยังคงเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนเดิมนะครับสำหรับในตัวเคส แต่ว่าถ้าเป็นตัวกล่องนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาหูฟังนั้นนะ เก็บเข้าไปข้างในกล่องได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการชาร์จของมันครับ มันก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้หลังจากที่เราฟังหูฟังตัวนี้นะครับ iSuper evo Air 2 นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้ก็เรียกว่ามีราคาที่ถูกมากนะครับ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆนั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การใช้งานโทรนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนนั้นนะมีค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ในเรื่องของตัวหูฟังตัวนี้นะครับสำหรับคนที่มองว่าเอ้ยมีงบประมาณเพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ คู่แข่งนั้นนะก็มีเยอะแยะ แต่ว่าถ้าต้องการใส่สบายนะครับ ทรง earbud เนี่ยถือว่าเหมาะสมนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันที่เยอะกว่านี้นะครับ รอติดตามชมในช่องอีกไม่นานเกินรอกับรุ่นตัวท็อปของมันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วก็ไปชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และได้ฟุตบอลคอมสลับไปได้บอกครับ